Hi เซเลอร์มูนมาแล้วค่ะ ก็เราจะมาเล่นเกม School Girl Idol กันอีกครั้งนะคะ เอ้ย ไอดอลมาอีกแล้ว มาทำไมว่าไอดอลเนี่ยSchool Girl Simulator นะคะ ก็ วันนี้แต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนนะ เอาตาเขียวไปก่อนแล้วกันเนาะ ลืม เซเลอร์มูนตาสีอะไรวะ ก็มีคนคอมเมนต์มาให้ทำอีกนะคะ ก็ทำอีกนะคะ เพราะว่ามันมีการอัปเดต เราจะเข้าไปดูกันนะคะ เล่นแบบ no zombie ดีกว่า ขี้เกียจยิงนะ ขี้เกียจยิงซอมบี้ รูปภาพยังเหมือนเดิม ไหนๆเอาประตูหาย อ๋อ ประตู รถโรงเรียนมาแล้วจ้า เอาในนักเรียนมา เอาวันนี้วันหยุดหรือ อ๋อ เข้าไปกันหมดแล้ว หรือมันกำลังโหลดคะ เซเลอร์มูนมาแล้ว เซเลอร์มูนบินได้ ฟิว ไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว คุณครูคะฉันขอโทษ อะไรอ่ะฉันไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ฉันเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวสิเดี๋ยว ฉันอยู่ในบ้านอย่าตามฉันมานะ เดี๋ยว ตัดคลิปไปเล่นใหม่ก่อนนะคะ กลับมาอีกครั้งกับเซเลอร์มูนตัวน้อยนะคะไปแล้ว เอ้าฉันยังไม่ได้กดทักเธอเลยนะ ลืมเปลี่ยนสีตาค่ะ ก็ช่างมันนะคะ เมื่อกี้ ลงไปหยิบครูมานะคะ ไม่ได้ตายนะ แต่ว่าต้องมาเล่นใหม่เนาะเราจะมาดูกันนะคะว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง มีห้องผู้อำนวยการ <laughs> อย่างนั่งอะ เซเลอร์มูนในมาดผู้อำนวยการ โรงเรียนจะมีแต่สีเลือดค่ะ แล้วก็ มีอะไรใหม่อีก มีห้องคาราเต้นะคะ มีอยู่แล้วปะ เดี๋ยว เราก็จะเห็นวิวนะคะ ก็มันอยู่ชั้นไหน Jigsaw ก็ไม่รู้นะ มันมีอยู่แล้วใช่ไหม คือมันอัปเดตแค่นี้เหรอ เดี๋ยว มันอัปเดตแค่นี้เหรอ อัปเดตแค่นี้เหรอคะ เดี๋ยว เราจะมารอดูหน้าผู้อำนวยการกันนะคะ ว่าจะหัวสีชมพูสีส้มนะ ไป เฮ้ยแฝดโอ้โห
นี่เธอผมสีเดียวกันเลยนะ
เฮ้ยทำไมเป็นฉันชอบนะฉันชอบเธอเดี๋ยว เซเลอร์มูนพูดเป็นเลสเบี้ยนไม่ใช่แล้ว รอผู้อำนวยการมาเราจะไปดูห้องเรียนกันก่อนนะคะ ห้องเรียน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป เหมือนเดิมทุกอย่าง ไปสระว่ายน้ำดิ เดี๋ยวไปห้องเทนนิสก่อน สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำมีอะไรมั่ง รู้สึกว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหม น่าจะให้ว่ายน้ำได้อ่ะลืมไปเม้นรีวิว โอเค รถรับส่งก็เหมือนเดิมเนาะ เรา ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ไปฆ่าครูก่อนนะ <laughs> ไปฆ่าครูดีไหม ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวโดนเกลียดกันพอดีนะ เดี๋ยวศพหาย
เซเลอร์มูนจะต้องเป็นคนดีค่ะ เซเลอร์มูนมั่นใจ
อ้าวผู้อำนวยการไม่มาเหรอฮะ เดี๋ยวสิเดี๋ยว ผู้อำนวยการอยู่ไหน
นี่ พวกเธอรู้ไหม ทุกคนสวยมากและใช่ฉันเป็นหัวหน้าฝ่าย
ฝ่ายอะไรวะ ฝ่ายวิงานวิชาการ
ทุกคนคงเข้าใจนะว่าวันนี้ผอ.ลา วันนี้ครูสวยจังเลยนะคะ
นี่เหรอผอ.เหรอ
ไหนแกว่าผอ.ไม่มาไง
นั่นสิเฮ้ยแกจูบกันนะเนี่ยฮะ เมื่อกี้มันคืออะไรเมื่อกี้มันคืออะไร
สวัสดีค่ะผอ.น่ารักจังเลยนะคะผอ.เนี่ย
โอ้โหคนที่จะจีบกันเหรอคะเมื่อกี้คุณยืนมาจุ๊บกันด้วยอ่ะ เห็นฉากฟิน จบไปได้สวยค่ะผอ.เอ๋ย หุยเป็นผอ.จริงได้เราจะไปทักทายผอ.กันหน่อยอะไรเนี่ย Get Mission Achievement ฟรี ฟรีคืออะไร เดี๋ยว Achievement คืออะไร เดี๋ยวไปค้นหาใน Google แป๊บ ไหนลองกด A ดิ เว้ ฉันสำเร็จอะไรอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวสิ เงินลดไป5 บาท What the
นี่ เธอเห็นยายเซเลอร์มูนไหมบ้าบินสุดๆเดินไปห้องผอ.อ่ะใช่ใช่ฉันว่างั้นแหละยายเซเลอร์มูนน่ะปัญญาอ่อนที่สุด แกเอ้ย นินทาฉันไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะฆ่าตายให้หมดโรงเรียนเลยถ้าได้นะ นี่เธอจะมาทักฉันทำไมฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เธอว่าไหมยายเซเลอร์มูนหญิงนะชอบมันดูกางเกงในใต้กระโปรงเราอ่ะใช่ใช่ ฉันไปดูกางเกงในพวกแกตอนไหนฟะ หวัดดีค่ะ แฝดของเรา เมื่อไหร่จะได้เรียนสักทีฟะ รุ่นพี่ รุ่นพี่หล่อจังเลยนะคะฉันสารภาพรักรุ่นพี่ค่ะฉันรักรุ่นพี่ มันไม่มีรุ่นพี่รุ่นพี่ชื่ออะไร รุ่นพี่ชื่อริน รุ่นพี่จะไปไหนคะรุ่นพี่ รุ่นพี่ฉันชอบรุ่นพี่ฉันไม่ชอบแกอย่าเซเลอร์มูนปัญญาอ่อน
อะได้เวลาเรียนแล้วสินะ mission ของฉันล่ะ Sit down my set สินะ โอเค ทำ quest เสร็จหรือยังเนี่ย อ๋อ มันมี mission เพิ่มขึ้นมานะคะเนี่ย Take the listen to the in คืออะไร
สวัสดีค่ะครูขา โอไฮโอโกไซมัส พูดมั่วพูดมั่ว วันนี้กูจะมาสอนคิดเลขก็จะ1 บวก 1เป็นเท่าไหร่11ค่ะ เมื่อกี้ใครตอบ ยายเซเลอร์มูนค่ะ อะไรกันเนี่ยฉันยังไม่ได้ตอบเลยนะ แกนั่นแหละ
หยุดเถียงกันได้แล้วอ้าว1 บวก 2เป็นเท่าไหร่
12
ไอ้บ้าไหนตอบอีกเนี่ย
ไม่มีใครตอบนะใช่ใช่พวกเราไม่ได้ตอบ
หัวม่วงข้างเซเลอร์มูนยืนขึ้น
ไม่
นี่คุณพร้อมจะเรียนกันหรือยังเนี่ยฮะ
พร้อมแล้วค่ะ เรียนเสร็จสักทีนะนี่แกตอบมั่วทำไมเนี่ยแล้วไปโยนความผิดให้ยายเซเลอร์มูนทำไม
เฮ้ยหัวม่วงเอ้ย คราวนี้มันไม่ใช่การแย่งผู้ชายแต่คราวนี้แกมัน ใส่ร้ายป้ายสีฉัน
แม่จ๋า
ฉันจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในห้องน้ำ แต่ว่าฆ่าไม่ได้สินะ
โอ้โหแฟน ไอ้ไอ้ไอ้โอ้แฝด นี่เราหัวทองเหมือนกันเลยนะเซเลอร์มูนบ้าเอ้ยปัญญาอ่อนอย่ามาใกล้ฉัน นี่ แม่จ๋า แม่จ๋าแม่ตายไปแล้วดูสิกรอบรูปแม่ดูสิรูปหนูอ่ะ ยังคนรับใช้บ้านก็คือยังหัวม่วงสินะ เล่นคอมแก้เครียด
ตึดึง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 
เฮ้ยเฟซบุ๊กมา ทำไงดีเนี่ยอะ อะไรเนี่ย ฮะ นี่มันโพสต์ของยายหัวม่วงนี่ยายเซเลอร์มูนปัญญาอ่อนตอบเลขก็ผิดครูถาม1 บวก 1ก็เป็น11ฮ่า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 
เฮ้ยบ้าเอ้ยนี่มันก็ ใส่ร้ายป้ายสีฉันทำไมล่ะเนี่ยฉันทนไม่ได้แล้วฉันจะต้องไปฆ่ายายหัวม่วง ทำไม่ได้ นี่โรงเรียนนี้มันมีหัวม่วงตั้งเยอะแยะฉันจะไปหายายนั่นเจอได้ยังไงฮะ รุ่นพี่ โอ๊ยตายแล้วนี่สัตว์ประหลาดรุ่นพี่ รุ่นพี่ รอฉันก่อนรุ่นพี่
นี่มันออกโรงเรียนนี่หว่าแสดงว่ารุ่นพี่ไม่ได้หนีฉันสินะ ไปเรียนต่อ
ยายหัวม่วงฉันจะแก้แค้นแก
นี่ไงมันชื่ออะไรวะ มองไม่เห็น <laughs>
นั่งก่อน
โอ้โหครูก็กางขาเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ อ้าวนักเรียนวันนี้ครูมาสอนภาษาญี่ปุ่นอ้าวเขียนว่าโอไฮโอ ไหนเขียนซิ หนูเขียนไม่เป็นค่ะครูขา อ้าวครูเขียนให้ในกระดานทำไมไม่ดูไม่เห็นมีอะไรเลย นี่เธอพร้อมจะเรียนหรือยัง รอบที่สอง
โอ้ยฉันไม่อยากเรียนแล้วถ้าฉันลุกไปตอนนี้ก็โดนครูบ่นแน่ๆเลย โอ้โหดูท่าครูเขียน มือทะลุกระดาษไปห้องอื่นแล้วน่ะ
อ้าว1 บวก 1เป็นเท่าไหร่2ค่ะ โอ้เซเลอร์มูนเก่งมากเลยจ้า หนูเป็นคนบอกเซเลอร์มูนค่ะ
หัวม่วงเอ้ยแกไปบอกครูทำไมฟะ แต่ว่าฉันตอบเองนะ อ้าวหยุดเถียงกันได้แล้วฟังครู อ้าวนี่ แต่เขียนตามครูนะ
ครูหลงวิชาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังสอนภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยอะ
ครูหลงหรือคนภาคหลงเดี๋ยวเดี๋ยว มันคืออะไร
ขออภัยอย่างสูงค่ะ
สมองเสื่อมแล้ว มีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็ปาไป12 นาทีแล้ว อยากฆ่าคนก็ยังไงอยู่นะแต่ว่า ก็ถ้าอยากให้ฆ่าคนหรืออะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะ
Jigsaw ต้อง bye bye แล้วนะ
แอมเทนนี่มันคืออะไรเดี๋ยว
บ๊ายบายค่ะ